ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ตอนนี้เราอยู่ในเกมโยกัง พอครั้งที่แล้วเราก็ทำคลิปไปว่าผลิตของล้ำค่าแล้วเราไม่ได้อัดคลิปใช่ไหม รอบนี้เราก็มาผลิตกันอีกรอบโอเคปะ คือว่าจะได้ล้ำค่าหรือไม่นี้ก็วัดดวงกันเอานะครับก็เริ่มทำการผลิตเลยไอเทมก็หาไปแล้วนะครับ ก็ไอเทมที่ผลิตก็เช่นเคยนะครับไอเทมอาวุธคลาส3โอเค เยสล้ำค่าแน่นอนครับเนื่องจากมีแสงสีเสียงนะครับในการกระโดด โอเค ก็อันนี้คลิปนี้ก็ทำให้กับเพื่อนนะครับเพื่อนคนหนึ่งของผมที่ไม่เจอกันนานมากโอเค อยู่ๆก็มาเจอนะครับตอนอาชีพใหม่ ทุยแม่ง เพื่อนกูมารู้จักกูตอนนี้โอ้โหไม่ใช่ครับเพื่อนมันนานมากแล้วตั้งแต่โอ้สมัยพระเจ้าหอขี่เต่า กินกระต่ายนั่นแหละครับ จะบ้าเลยโอเคก็ให้เพื่อนไปเลย ก็เพื่อนเขาหาวัตถุดิบอะไรมาให้ผมผมก็ทำการผลิตให้ตามระเบียบนะครับ ก็เพื่อนกันไม่ทิ้งกันโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำการผลิตของล้ำค่าโชว์สเต็ปกันหน่อยนะครับก็ลาไปก่อนครับผม TheMr.Iseeyou สำหรับใครที่อยากจะให้ผลิตก็หาไอเทมมาให้ผมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะผลิตให้สำหรับเซิร์ฟมายานะ โอเคปะ ก็ทักกันมาได้ บายบายครับผม